ขอบคุณครับคุณธีรเดชครับมาติดตามความคืบหน้าที่บริเวณสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับเป็นเวลากว่า2ชั่วโมงแล้วที่ทางกลุ่มชาวนาที่มาเรียกร้องเรื่องของให้ทางสำนักงานอัยการสูงสุดนั้นดำเนินการเกี่ยวกับการดำเนินคดีการจำนำข้าวนะครับขณะนี้ยังสำนักงานอัยการสูงสุดนั้นยังมีการเปิดรับเรื่องของทาง ชาวนาที่มาอยู่บริเวณหน้าสำนักงานอัยการสูงสุดตั้งแต่ช่วงเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมาโดยขณะนี้บรรยากาศยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ กลุ่มชาวนาที่ได้รับผลกระทบจากโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลที่ชุมนุมอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์และทางกปปส.เวทีแจ้งวัฒนะนะครับเริ่มเข้ายื่นเอกสารให้อัยการสูงสุดเพื่อที่จะดำเนินการฟ้องร้องกับรัฐบาลที่ยังไม่จ่ายเงินค่าจำนำข้าวนะครับโดยสำนักงานอัยการสูงสุดได้มีการจัดเตรียมโต๊ะไว้เพื่อที่จะรองรับชาวนาที่จะมายื่นเอกสารจำนวน 40 โต๊ะด้วยกันโดยแต่ละโต๊ะนั้นจะมีอัยการหรือว่านิติกรนั้นมารับเรื่องและ เจ้าหน้าที่ก็จะให้มีการกรอกเอกสารพร้อมกับสอบปากคำผู้เสียหายนะครับโดยชาวนาที่เป็นผู้เสียหายนั้นต้องนำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาใบประทวนที่เข้าโครงการรับจำนำข้าวกับทางรัฐบาลมายื่นให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ด้านของนายปรเมศวร์ อินทรชุมนุมเลขานุการอัยการสูงสุดได้เปิดเผยว่าหลังจากที่รับเรื่องร้องทุกข์แล้วก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานโดยจะมีการทำงานตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปและจะเร่งดำเนินการฟ้องต่อศาลปกครองภายในสัปดาห์หน้านะครับและสาเหตุที่ต้องฟ้องต่อศาลปกครองนั้นเนื่องจากว่าใบประทวนเป็นการละเมิดสัญญาทางปกครองซึ่งจะต้องมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้เช่นเดียวกับศาลแพ่งครับ
ก็เอาหลักฐานมาให้ครบแล้วเราก็ทำเรื่องให้ สอบสวนบุคคลรวบรวมเอกสารแล้วก็ยื่นฟ้อง นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะดูให้อยู่
ขั้นตอนการดำเนินงานคือกลุ่มชาวนาจะต้องเอาหลักฐานเป็นอะไรบ้างคะที่
ตอนนี้เราอยากได้1บัตรประชาชนนะครับ2สำเนาทะเบียนบ้าน3ใบประทวนที่ท่านมีอยู่ นะ2-3อย่างเนี้ย แต่ถ้าไม่ครบก็ไม่เป็นไรไง ก็ทำให้เต็มที่เท่าที่ทำได้นะครับไม่ใช่เราไม่ทิ้งชาวบ้านอยู่แล้วล่ะ
บริเวณหน้าสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับทั้งนี้การฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในวันนี้อัยการสูงสุดได้มีการยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลให้กับกลุ่มชาวนาด้วยนะครับเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวนาอีกทางหนึ่งด้วยครับ ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้ก็คือบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นอยู่ที่บริเวณหน้าสำนักงานอัยการสูงสุดถนนแจ้งวัฒนะนะครับจะเห็นได้ว่าขณะนี้ทางกลุ่มชาวนายังมีการทยอยมายื่นเอกสารให้กับทางอัยการสูงสุดอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ ทางอัยการก็มีการรับเรื่องประจำโต๊ะแบบแล้วก็มีการสอบปากคำกันตัวต่อตัวเลยนะครับส่วนใบที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้ก็คือเป็นเอกสารที่ทางอัยการนั้นได้เตรียมไว้ก็คือคำร้องนะครับเป็นเอกสารสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่ทางอัยการนั้นได้เตรียมไว้ให้กับชาวนาเพื่อที่จะนำมายื่นให้กับทางอัยการและก็จะเป็นเอกสารชิ้นหนึ่งที่จะไปฟ้องร้องกับศาลปกครองต่อไปด้วยนะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่ทางสำนักงานอัยการได้มีการให้กับทางกลุ่มชาวนาก็คือกฎหมายที่ประชาชนควรรู้ซึ่งเป็นหนังสือคู่มืออีกชิ้นหนึ่งที่ได้มอบให้กับชาวนาหลังจากที่มีการมายื่นเรื่องให้กับชาวนาให้กับทางอัยการเพื่อที่จะเตรียมดำเนินการฟ้องร้องต่อไปนะครับส่วนบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นณบริเวณที่หน้าสำนักงานอัยการสูงสุดยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ผ่อนคลายลงกว่าเมื่อวานนี้เลยครับคุณธีรเดชครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณเบญจพจน์ครับ
แม้ว่าช่วง